ดูท่าว่าจะมีแววดาราไม่แพ้คุณแม่เลยนะคะเนี่ยสำหรับน้องลูก้าลูกชายสุดหล่อของคุณแม่พอลล่าเทเลอร์ ที่ล่าสุดก็ได้รับงานพรีเซนเตอร์เต็มตัวให้กับผ้าอ้อมเด็ก Baby Love Play Pants Nano Power Plus พร้อมเปิดตัวภาพยนตร์โฆษณาเรื่องแรก ภายในงานเราจะได้เห็นความน่ารักสดใสของซุปตาตัวน้อย ที่สดชื่นแจ่มใสกับนวัตกรรมต่อเนื่องล่าสุดของ Baby Love ที่แห้งเร็วขึ้น เพิ่มพลังซึมซับเป็น 2 ชั้น ให้ซึมซับเร็วขึ้น แต่คงความบางเบาใส่ได้ทั้งกลางวันกลางคืน และยังสวมง่ายในรูปแบบกางเกงทำให้ลูกน้อยคล่องแคล่วทุกการเคลื่อนไหว สามารถเล่นและเรียนรู้ได้อย่างอิสระ งานนี้คุณแม่พอลล่าแฟนตัวจริงของผ้าอ้อมเด็ก Baby Love Play Pants ก็เลยออกอาการปลื้มใจสุดๆ เพราะนอกจากลูกชายวัยซนจะได้เล่นสนุกแล้ว พอลล่ายังติดใจกับผ้าอ้อมเด็ก Baby Love ที่มีการพัฒนาสินค้าอย่างต่อเนื่อง เลยทำให้น้องลูก้าสบายตัวยิ่งขึ้น พร้อมเล่นและเรียนรู้ได้อย่างอิสระ และยังมีพัฒนาการที่สมวัยอีกด้วยค่ะ
คือพอลล่าอยู่กับ Baby Love มาตั้งนานแล้ว คือใช้ Baby Love ตั้งแต่รุ่นไลลาเลย ตื่นเต้นทุกครั้งที่เราจะถ่ายเพราะจะมีอะไรใหม่ๆตลอด แล้วยิ่งมาตั้งแต่นาโนแบบบางมาก แล้วพอมา Nano Plus ก็เพิ่มแผ่นซึมซับนะคะ แล้วมันทำให้แห้งเร็วมาก สบายมากอย่างอิสระเลยค่ะ วิ่งพริ้วเลย <laughs> อยากจะบอกแม่ๆทุกคนนะคะ ให้ลองใช้ดู